งานของครูเป็นงานพิเศษผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลที่ได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็จะพึงพอใจและภูมิใจอยู่แล้ว ดูเหมือนจะภูมิใจยิ่งกว่าข้าวของเงินทองและยศศักดิ์เสียอีก พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานแก่ครูอาวุโสในโอกาสเข้าเฝ้ารับพระราชทานเครื่องหมายเชิดชูเกียรติเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้
วาระกะเกณฑ์เบนเข็มทิศ
ร้อยเหนื่อยพันหนัก
ทางชีวิตราชการ
กลั่นเป็นรัก และห่วงใย
วานสุขสม เอ่ยอำลาประชาว่าอบรมกล่าวกราบก้ม
เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชาทุ่ม
ประนมกร อ่อนชุลี
นางโสมมณีอับดุลลา สมรสกับนายเจ๊หมีด หมานสโต๊ะ มีธิดาด้วยกันหนึ่งคน เกิดเมื่อวันที่สองมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า
ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ
บรรจุครั้งแรกวันที่ สิบห้ากุมภาพันธ์
ก้าวสู่
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านโคศิลา กิ่งอำเภอกาบัง จังหวัดยะลา ปัจจุบัน ครูโรงเรียนบ้านบ่อหิน คติพจน์ในการทำงาน ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ไป ชั่วชีวิตหนึ่ง ซาบซึ้งไม่รู้วันวาย ตราบชั่วดินฟ้ามาลายไม่เสื่อมคลายใจรักผูกพัน รักสถาบัน สถานที่เคยสร้างสรรค์เคยอยู่ร่วมกันสายจิตสัมพันธ์จนวันจากไป ความหลังครั้งก่อนสะท้อนสะท้านดวงใจ คร่ำครวญเฝ้าหวนอาลัยจะมีใครคอยคิดห่วงกัน เคยเอื้ออาทรจากจรด้วยความโศกสันฝากใจสัมพันธ์คอยห่วงใยกันมั่นในไมตรี เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่าวันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจไม่ลืมนิรันดร์ เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่าวันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจ ไม่ลืมนิรันดร์
พื้นที่เลยที่พื้นที่เลยที่
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนองบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิข้ามคลองมารักกันรักกัน น้องอยู่ฝั่งขนองไกลโพ้นก็ไฟฝัน พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ
สูงเลยสูงเลยสูงเลย
คน พี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันปักรักพี่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคะนี้ แม้ว่าน้องไม่กล้าว่ายน้ำมาหาพี่สักที ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน
Alamak.